ร้านเต้าหู้ที่ไฮโซที่สุด โทฟุยะ อุไก่ I'm in Japan ก็ฉันอยู่ญี่ปุ่น Channel EP นี้เราจะกินกันไปด้วยแล้วก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจในญี่ปุ่นนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำงานร้านนวดได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ ไปชมกันเลยค่ะ
ที่สามนี่
จานที่สาม
คือเส้นโซบะ ข้างบนคือไข่ปลานะคะ
ยากไปอีกเว้ย อืม อืม อืม
ต่อด้วยปลามากุโร่แล้วก็กุ้ง lobster ค่ะ
Lobster ปึ๊บ
เออปึ๊บ
いただきます
รอบสองอ่ะ
ทาใหม่ take two ทาอีก เพราะว่ากินเสร็จแล้วกินไว้ให้อีกหนึ่งอันทาอีกเดี๋ยวไม่สวย
เออไม่สวย
ไม่เอาไม่ถอยทาอีก บางทีเป็นยูทูบเบอร์มันก็ยากเนาะ
ถ้าจะลำบากขนาดนี้
อืม
ชื่อไอนะ
เอาเหรอ
เอาชื่อไอมีสองชื่อชื่อแจ็คกับชื่อไอตัวเอง
เดี๋ยวฉันเอานี้ไปลงด้วยฉันไม่ได้
เออบอกด้วย เรียกไอดีกว่ามันจะดูเป็นผู้หญิงหน่อยไง
เรามีสองชื่อคนมีสองชื่อไม่น่าเกลียดนะ
เออเราไม่ น่ารักส่วนมากจะ
บางคนมี 4-5 ชื่อบางคนมี8-9 ชื่อบางคนเปลี่ยนทุกเทศกาล อย่าไปคิดมาก
เปลี่ยนทุกทีที่มีผัว
เราพอเราเปลี่ยน
เดี๋ยว โบะ
ใหม่พอเราเปลี่ยนแฟนใหม่เราก็ต้องมีชื่อใหม่เดี๋ยวเขาบอกอ้าวคนไทยคนนั้นน่ะ
เออชื่อไอ เอ้ยไม่ใคร
ที่ชื่อแจ็คอะไม่เราไม่ชื่อแจ็ค
ไม่ ถ้าทำอะไรเหี้ยๆเราจะรีบเปลี่ยนชื่อ
เราชื่อไอเราต้องรีบเปลี่ยนชื่อก่อน
เราเรียกไอ
เดี๋ยวคนอื่นจับได้ชื่อไอ ไอมาอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่
อายุ19แต่ไม่ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่บอก <laughs> มาตั้งแต่ 19
ไม่คนรู้บอกไม่อยากรู้
ไม่อยากเสือกเรื่องของแล้วแต่อะไรเงี้ยเออให้เกียรติหมอศัลยกรรมเราบ้าง
แล้วแต่ ไง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้คือถูกทั้งหมดยกเว้นหน้า
ตัดตัดตัด
แพงสุดทุกหมอไทยญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นเกาหลีคือใช้ของแท้หมดไม่มีเทียมไม่ได้เป็นหน้าเทียมนะเป็นหน้าแท้เราใช้ของแท้แล้วต้องแพงสุด
จริงทุกอย่างซิลิโคน เออ ใช่เป็นหน้า ใช่
แพงสุดที่หาได้ นี่ไอเรียกว่าไอสายเปย์ไอสายเปย์เปย์หน้าเปย์
เป็นเรื่องศัลยกรรม
ทำตรงไหนมาบ้างก่อน
ไม่ทำตรงไหนมากดีกว่า
ไม่เอา ลิปยาวเป็นหางว่าว
ถ้าผ่าตัดแบบว่าศัลยกรรมใหญ่ๆก็คือแค่ทำแค่จมูกเอาจริงๆ ที่หมอสมศักดิ์บุญยศักดิ์ก็คือคนนี้ก็คือดัง
ทำมากี่ปีแล้วทำมากี่ปีแล้ว
จำไม่ได้ประมาณ5 ปีแล้วเคยฉีดไขมัน
จะไปฉีดนี่เคยไปฉีดไขมันแต่ไม่พูดถึงมันยังเหมือนยังเหลืออยู่นะมันตึงมากเลยนะ
อันนี้อ้วน
โอ้ยมันจริง
<laughs> ของจริงไขมันของเออแต่เหมือนมันยังตึงอยู่
มันตึงมันเหมือนแบบมันแบบล็อกไว้เลยอะ
จริงๆเขาบอกว่าได้2 ปีนะแต่จริงๆนี่ทำมา5 4 3-4 ปีแล้วผลของการทำไขมันก็คือเวลาครั้งแรกอะถ้าทำครั้งแรกคุณหมอจะ เอาไขมันตรงก้นเขาก็จะมีมันจะมีแผลเป็นใต้ก้น
อืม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  อ๋
แล้วรอบที่สองเว้ย
อ อืม
เราก็นึกว่าจะเอาที่เดิมเปล่าจ้า
อืม
เอาขอบบิกินี่แล้ว หมอให้แม่งกูเต็มมากเลยหมอ
เฮ้ย
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยแม่งโคตรอายเลย
เขาเอาตรงไหนนะเอาตรงแบบข้างขาเนี่ยเหรอ
ขอบ บิกินี่ใช่ขอบบิกินี่อ่ะ
ขอบบิกินี่มันอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เอาขอบบิกินี่ตรงนี้ไง
ขอบบิกินี่ก็คือร่องอย่างเงี้ยนะร่องสามเหลี่ยมอะนะแล้วเขาเอาตรงไหนวะ
ใช่ใช่ใช่มี ใช่เขาเรียกว่าขอบบิกินี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีแผลเป็นเหมือนรอยเข็มอ่ะ
อืม
ถ้าคนที่แผลเป็นหายยากนี่
จะเป็นแบบโอ๊ยมันจะเป็นแผลเป็นเยอะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือใช่ใช่มันก็คือจางยาก เป็นแต่บางคนมันไม่ชัดไงสำหรับ
เออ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 
ไอก็คือมันชัดของเราอ่ะมันจะชัดเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดแต่ถามว่ามีไหมมีเพราะเราไม่รู้ไง
อืมอืม เออถ้า ถือว่านี้แบบ เออเป็นแบบเรื่องที่แบบต้อง
คือต้องทำความสะอาดหมออ้อยไปด้วยนะจ๊ะแต่ตอนนี้มันกินเก่ามากเราไปเลเซอร์มาหมดละ
นี่ต้องทำความสะอาดหมองอ้อยก่อนไป
เมนูนี้ก็คือซุปนะคะ มีเต้าหู้แล้วก็ชิราโกะที่เป็นท่ออสุจิของปลา
ท่ออสุจิ ปลาเอาจริงๆเอาเราต้องบรรยายด้วยนี่ก็คือแต่ว่ามันจะมันๆแล้วก็กลมกล่อมอร่อย
เธอไม่ต้องย้ำบ่อยก็ได้ เอ๊ะ เหมือนสมองอะไม่ต้องแดกแล้ว
ให้ลอง มันเป็นอสุจิ
ไม่ต้องกินแล้วพี่แจ๊คไอ้พี่แจ๊ค
เอาจริงๆแต่นี่เอาเชียดก่อนเชียดก่อนคำไปญี่ปุ่นนะคำไปก็คือชนแก้วนี่เรามาชนสมองเอ้
อ่ะชนสมอง
ยชนรังอสุจิกัน
นะเดี๋ยวต้องเข้าไปข้างหน้าอีกสิเอา
อาย
เรื่องงานมาดีกว่า ตอนนี้ทำงานอะไร
ตอนนี้ก็เปิดร้านนวดอยู่
อืม
เป็นเจ้าของร้านนวด
เป็นเจ้าของร้านนวด
ไทยในญี่ปุ่นนะ
ที่ ไหน
ไทยสับเอ้ยไทยไซตามะ
ไม่ใส่ตามะไอ้บอกชื่อบอกชื่อ
แล้วกัน
เดี๋ยวขึ้นหน้าเดี๋ยวขึ้นหน้าเลย
ร้านรักไทย ร้านรักไทยนะคะคนที่อยู่ในญี่ปุ่นก็มาลองนวดได้
ร้านชื่อร้านรักไทย
ใช่ชื่อร้านรัก
อยู่แถวไซตามะนะ
ใช่ไซตามะโคชิกายะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
ถ้าใครผ่านไปแถวนั้นก็
แวะมาทักทายได้ใช่เป็นเจ้าของร้าน
ไปได้เป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้าน
มีทั้งหมด7เตียง
เจ็ดเตียงคือลูกค้าเข้าได้
ใช่ 7คน
ครั้งหนึ่งสี่เจ็ดคน
ใช่นวดออยก็คือ2 เตียงแล้วก็นวดไทย4เตียง
อืม อืม รายได้ของพนักงานที่แบบเวลา ไปทำงานร้านนวดเนี่ยรายได้ดีไหมรายได้ดีไหม
สำหรับ เอาสำหรับร้านตัวเองนะร้านอื่นนี่ไม่รู้ไม่ขอเกี่ยวใช่ใช่
ร้านตัวเองที่อยู่ที่ไซตามะนะคะต้องอันนี้คือเอาจริงๆคือแล้วร้านอ่ะมันก็แล้วแต่สถานที่เนาะว่าได้เยอะได้น้อย
ใช่แล้วแต่ใช่ใช่แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนคือเอาสำหรับร้านตัวเองถ้ามาทุกวันทำงานทุกวันรายได้ต่ำต่ำ
อืมถูกถูกถูก เออ ขยันนวดด
ก็คือใช่ใช่
ีไม่ใช่ว่าจะนวดงอกๆแงกๆแล้วจะได้ตังค์นะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ก็ต่ำต่ำคือต่ำต่ำแบบไม่ได้เลยก็ประมาณ260,000
อืม
เยนก็ประมาณ
260,000 เยน
70,000 บาทไทยปะประมาณนั้นปะ
อืมประมาณ 70,000 กว่า
ถึง คนที่ขยันสุดๆที่ขยันที่เคยได้มาก็ประมาณ
แบบทำแบบจริงจัง
ขยันแล้วก็เขามีลูกค้าเขาอัธยาศัยดีอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ500,000
อืม อืม
เยนก็ประมาณ
500,000 เยนต่อเดือน
130,000 บาท
ต่อเดือน 130,000 บาทต่อเดือน
แล้วแต่คนแล้วแต่บอกเลยก่อนนะใช่แล้วแต่
แต่ต้องขยันนะขยันแบบโคตรโคตรโคตรอะขยันแบบเดียวแล้วทำงานที่อื่นอีกไหม
ใช่ มี ทำขายกระเป๋าแบรนด์เนม
อ๋อ
ในเมืองไทย
ขายกระเป๋าแบรนด์เนมที่เมืองไทยถ้าใครอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมของแท้
มือสอง
มือสองราคาดี อ่ะ
ก็ดูได้ที่เดี๋ยวนะ
เพจไหนเพจไหน
IG NP Mart Official
อืม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะไม่รู้ขึ้นเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้
แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในญี่ปุ่น ฝากขาย
อ๋อ
ให้ราคาดีก็คือฝากกับเรา
ฝากขายได้
ใช่ฝากขายได้
ฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมฝากขายแบรนด์เนมว่าอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่ของใช่ใช่ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่
อะไรก็ได้เป็นแบรนด์เนม
LINE แอดเดี๋ยวจะลงไว้ข้างล่าง
ของจริงนะคะของปลอม
เน้นของจริง
ไม่ได้นะคะ
ก่อน ก่อนที่จะส่งทุกรายการเนี้ยเราจะเช็คก่อนนะคะถ้าของปลอมนี่ก็เราก็คือส่งกลับแล้วก็ของที่เอามาขายทุกชิ้นถ้าปลอมยินดีคืนเงิน100%เต็มสบายใจได้
อืม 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 งั้นถ้าใครอยากได้กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าเนาะแบรนด์เนมมือสอง
ไม่ใช่กระเป๋าใช่ใช่แบรนด์เนมมือสองราคาดีสภาพสวยอะไรเงี้ย
แบรนด์เนมมือสอง ไปเลย follow ที่ IG เก็บตังค์ด่วน
ตรงนี้ขึ้นให้ด้วย
หรือว่าถ้าอยากจะหาอะไรอย่างนี้เนาะก็บอกให้หาได้
ใช่ใช่บอกได้บอกได้
อยากได้แบบนี้ราคาประมาณเท่านี้แล้วก็สภาพประมาณนี้อะไรอย่างเนาะ
ฝากหาได้อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ได้
ยังไงก็
คนที่อยู่ในญี่ปุ่นอยากฝากขายก็ฝากขายได้
โอเคคนที่อยู่ในญี่ปุ่นก็ซื้อได้นะคะ
อืม ใช่ซื้อได้
ซื้อได้ถ้าไม่เกลียดพวกเรา <laughs> ไม่เกลียดพวกเราก็ซื้อได้บ้านเราไม่มีคนเกลียด
ถ้าเกลียดแต่อยากได้ราคาดีก็ซื้อแค่กระเป๋ากับมันก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องคุยกับมันเยอะได้อันนี้ก็ได้เราไม่ว่า
เออ ถูกถูกถูกอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ไหนเอาคุยแล้วคุยมีอาชีพร้านนวด
แล้วก็ขายกระเป๋าแบรนด์เนมตอนนี้นะแล้ว
กับขายกระเป๋า ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
ก็ ธุรกิจข้างหน้าก็คือสำหรับคนในญี่ปุ่นก็คือเดี๋ยวจะสักคิ้วด้วยสักคิ้วหกมิติ
อ๋อ จะไปสักอยู่หกมิติ
จะหกมิติ
โอ้ยเอาแบบฟูฟู
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาใช่คิ้วฟ
ฟูฟู สักคิ้วูฟูฟูสวยๆ
สวยโงเห้งดีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลับไปเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราทำให้
เออไปเรียนแบบเรียนมาเลยเรียนโงเ่เฮงมาด้วย
อืม ใช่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 
แก้นงแก้นุ่งแก้หน้า
ใช่
จานนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อค่ะ
ประสบการณ์ความรักดีกว่า เคยเจอผู้ชายแนวไหนที่แบบอยากเมาบ้าง แบบอยากเมาส์มั้งไงว่าเฮ้ยมันมีผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วยเลยเออ
มี มีตอนครั้งหนึ่งเราช่วงนั้นแม่เราแบบอยากให้แต่งงานไงอีนี่ก็ไปเข้าบริษัท
อืม เอออยากให้แต่งงานคืออยากให้เป็นฝั่งเป็นฝา
ช่วง30ต้นๆแม่อยากให้เป็นฝั่งเป็นฝาเออนี่ก็รำคาญไงไปเข้าบริษัทหาคู่จ้า
อืม อืม เออมันก็จะมีนะที่ญี่ปุ่นนะคือบริษัทหาคู่เหมือนแบบว่า
ม มี
ถ้าคุณไปสมัครเสร็จเขาก็จะให้คุณเลือกว่าคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหนอะไรยังไงโปรไฟล์ไหน
ใช่ใช่ใช่ก็คือใช่ที่มันต่างกับแอปหาคู่มันต่างกันยังไงถ้าแอปหาคู่นี่ก็คือเขาจะแอปได้ว่าเขาโสดแต่อันมันอาจจะโสดไม่จริงอีนี่ก็โดนหลอกมาแล้วเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาเมาส์
อืม อืมอืม อืมอืม อาจจะโกหกอาจจะโกหกเอออาจจะโกหก
แล้วเคยโดนหลอกมาไง
อืม
เราก็เลยไปหา พอดีเพื่อนรู้จักกับคนที่บริษัทหาคู่
อืม
ก็เลยไปแบบนั้นดีกว่าปลอดภัย
เออถูกแต่ก็จริงนะเพราะว่าเขาก็คือต้องหาแบบข้อมูลของ
แล้วเขาโสดจริง ผู้ชายอ่ะต้องมีใบโสดมาด้วย
คนที่มาเนาะ โอ้
จริง
จากอำเภอ
ตอนสมัครใช่ผู้หญิงก็ต้องมีแต่พอดีเราเป็นคนต่างชาติไงเขาก็รู้ว่าเราโสดจริงก็คือแล้วแต่ที่มันก็คือหยวนหยวนได้
ขอใบโสดมานะจ๊ะอืม อืม อืม อืมอืมอืม
แต่สำหรับของเราไปเนี่ยก็คือสมัครถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพก็ประมาณ
อืม
150,000 เยน
สมัครค่าสมัคร 150,000 เยน
ประมาณ 30,000 บาทแล้วเขาจะมีโอมี
ทุกคนเตรียมตังค์ให้30,000นะจ๊ะก่อนจะมีผู้ชาย
<laughs> ใจผมว่า แล้วถ้าแต่งงานก็คือจ่ายอีกประมาณ100,000
คือถ้าได้แต่งงานเออนี่เป็นความรู้นะ
เอ้ย 100,000 บาทใช่ 100,000 บาทก็ประมาณ100,000 บาทก็ประมาณ33 แสนเยน
300,000 เยนคือถ้าคุณได้แต่งงานแต่ถ้าไม่ได้แต่งงานคือนี่ไม่ต้องจ่าย
ถ้าได้แต่งงาน <laughs> ไม่ต้องจ่ายออกมาสิแล้วแต่บริษัทบางบริษัทเขาก็เอาแค่ตอนสมัคร
อืมแค่ค่าสมัคร
ใช่แล้วแต่ที่นะอันนี้ที่ของเรา
แต่บางบริษัทก็คือถ้าแต่งแล้วก็คือต้องเหมือนค่าคนในนี่เนาะคนแนะนำมาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่าสินสอดไม่ได้จ่ายให้แม่กูจ้าจ่ายให้คนหาคู่จ้า
ค่าสินสอดให้บริษัท
แม่กูไม่ได้สักบาทจ้าก็มีแบบว่าเราไปนัดเจอหนึ่งครั้ง
อ๋อ
จ่ายให้กับบริษัทหาคู่5,000 เยนก็ประมาณ1,500 บาท
เออเพื่อที่จะไปเจอกับคู่เดทคู่เดท
ผู้ชายจะเจอผู้ชายครั้งหนึ่งก็ 1,500จ้ะ กูชีวิตมีแต่เงิน
ทุกอย่างมีราคาทุกอย่างมีราคาเป็นคนที่อ้าว
เออ เป็นผู้หญิงนี่
ไอเป็นผู้หญิงมีราคาก็คือไปไหนก็คือ
ใช่ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ
โปรยโปรยผู้ชายคนไหนสนใจนะคะติดต่อได้ในเอ้ยเขามีเพจด้วยนี่มีเพจอะไรเออ
เสียเงิน มีเพจโสดในญี่ปุ่น
อ่ะ
อ่ะ
โสดในญี่ปุ่นตามชื่อตามชื่อโสดโสด
ใช่โสดในญี่ปุ่นใช่ Single in Japan
ได้คู่ไหม
อ่ะเจอของแปลกเว้ย
เออจะเอาของแปลกเดียว
แต่ถามถึงว่า
จ่ายเงินไม่พอได้ของแปลกอีก
<laughs> คือมันจะเหมือนแบบผู้ชายเกาหลีที่มีเขาสัตว์ที่เขาถือสัญชาติญี่ปุ่นเว้ยตอนนั้น
อ๋อเป็นสัญชาติเกาหลีเป็นโอป้าโอป้าที่โตในญี่ปุ่น
โอป้าโอป้าแต่ว่าเขาไม่บอกว่าเขาเป็นเกาหลีแต่เรารู้อะนามสกุลมันจะบอกไง
คิมคิมคิมยองคิม
เอ้ยจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่สุบอีเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายบ้าความดูดวงเว้ยบ้าดูดวง
อืม ก็เลยเอาก่อนว่าตอนที่เขาเป็นโปรไฟล์ยังไงโปรไฟล์
มันก็หลอก โปรไฟล์เขาเป็นเจ้าของบริษัท
ผู้ชาย เออเอาไม่แต่เขามีนี่นี่เนาะ
แล้วผู้ชายโปรไฟล์
เลือกเงินเดือนผู้ชายได้ด้วยเนี่ย
เลื อกโปรไฟล์เลือกเงินเดือนให้เราได้ด้วยแต่ว่าถ้าเราไปเจอแล้วเขาจะชอบเราไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ถ้าเรากดอยากเจอคนนี้แล้วถ้าเขาปฏิเสธเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอ
อืม คือทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเลือก
มัน ใช่ใช่
ว่า ถ้าสมมติว่าคลิกกันปุ๊บก็ไปเดทกันได้
ใช่ใช่ใช่ถ้า
เออเหมือนรายการทีวีเนาะ
เออ
น่าทำรายการทีวีอย่างงี้เนาะ
อ่ะจริงจริง
แบบเออ
อ่ะประสบการณ์เยอะโดนหลอกอะเยอะ
ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์สายเปย์ประสบการณ์สายเปย์อ่ะต่อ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 แล้ว
เออนั่นแหละ แล้วถ้าเราไม่ชอบเราก็ปฏิเสธได้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นของ
คือถ้าเขาอยากขอเดทเราแต่เราไม่ชอบโปรไฟล์เขาเราก็ขอปฏิเสธ
ใช่เราไม่ชอบโปรไฟล์เราไม่ชอบหน้าอะไรเงี้ยเราสามารถปฏิเสธได้แต่ทันโตหมายถึงว่าคนที่ดูแลเราเขาก็จะประมาณบิวให้เราอยากให้เจอเพราะเขาจะได้ทีนึงก็1,500ไง
อืมอืม อืมปฏิเสธได้ เออเขาก็อยากให้เราไปเจอเยอะๆอะเนาะแบบ
ใช่นี่ไปเจอมาแค่สองคนนะแต่โปรไฟล์มีทุกคนใช่สองคนสองสอง
เอ อใช่เหรอสองสอง20 ไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่เสียดายตังค์เสียดายตังค์
อ๋อ ไม่ได้ไม่อยากเจอนะเสียดาย 1,500เสียดาย 1,500 เสียดาย 1,500
เสียดายตังค์เสียดายพนัก กูต้องเลือกละกูต้องเลื ละ
ต้องเลือกสักหน่อยต้องเลือกผู้ชายสักหน่อยแล้วไงต่อไป
ต้องเลือกสักหน่อย แล้วอีนี่แม่งบ้าดูดวงเว้ย พอดู
เป็นผู้ชายนักดูดวง
ใช่ไม่ถ้าเจอครั้งแรกแล้วทันโตเขาไอ้เจ้าของที่คนที่เขา
แนะนำ
ดูแลเราอ่ะเขาก็จะถามว่าคนนี้เป็นยังไงอยากคุยต่อไหมถ้าอยากคุยต่ออ่ะเขาจะยังไม่ให้เราแลกเบอร์กันสองคนเขาจะถามเราก่อน
โอ้ยกักด้วยกัก
เขาจะถามเราก่อนแล้วเขาถึงจะให้เบอร์เราหรือไลน์เรากับอีกคนนึงคือคนนั้นถ้าเขาไม่ได้สนใจเขาจะไม่ติดต่อมาว่าไม่อยากเจออีก
อ๋อ
แต่ถ้าฝั่งนู้นเขาสนใจเราทางนั้นก็จะมาบิวเราว่าเออเจอดีไหมคุยต่อไหมอะไรทางนู้นเขาสนใจเราเราจะอนุญาตให้เบอร์ไหมอะไรนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งหรือว่าถ้าเราต่างไปแล้วเราฮิโตเบมุเดะหมายถึงว่าเจอกันครั้งแรกแล้วปิ๊งกันทั้งสองคน
ถูก ปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊บวับว่างั้น
อันนี้คนที่สองก็คือแอบแลกไลน์กันไว้แล้ว แต่ว่าก็ต้องอยู่ใน
คนดูดวงเนี่ยเหรอคนที่ดูดวงเหรอ
ไม่อีกคนหนึ่งอีกคนที่ส่งรูปให้อ่ะคนนั้นอ่ะก็คือเขาก็จะคุย
อ๋อ อันนี้เขามีสองคนนะมีแค่สองคนมันไม่ได้มีเยอะกว่านั้น
ใช่ก็คือขายออกทั้งสองนั่นแหละแต่ก็เป๊ก <laughs> แป๊กทั้งสองนั่นแหละแล้วเขาก็จะถามแล้วก็เราก็แอบแลกไลน์กันได้แต่ว่าขั้นตอนก็คือต้องตามขั้นตอนเหมือนเดิม ว่าไปขอไปติดต่อทันโตของเรา
แล้วถ้าเราแอบแลกไลน์แล้วเราแบบคุยกันไปเลยแล้วเราก็ไปแอบนัดเจอกันไม่ได้
อันนี้ไม่รู้
ยังไม่เคยทำ
ไม่ยังไม่เคยค่ะ <laughs> ก็ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ทำไมเป็นคนดีล่ะ ทำไมต้องเสีย 1,500 ล่ะต้องเสีย 1,500ต้องเสีย1,500ก่อนเพื่อนเราต้องใส่เปย์ใส่เปย์
<laughs> ใช
ผู้หญิง่ใส่เปย์ใครใครชอบทางนี้นะคะยังเหลืออยู่นะคะผู้หญิงใส่เปย์อะไรไงต่ออ่ะ
<laughs> เออ เราชอบพอแม่งไปดูดวงปุ๊บดูดวงไม่เข้ากันปุ๊บแม่งรู้สึกว่าเราผู้หญิงอะเนาะมันจะมีความสัมผัสได้เอออีนี่แม่งเปลี่ยนไปว่ะ
ก็คือไปเจอกับเขากี่ครั้ง
ไปเจอประมาณ3 ครั้ง
ไปเจอกับเขา3 ครั้งเขาไปดูดวงแล้วเขาก็ไป
<laughs> แล้วแม่งแบบถามวันนึงแล้วไม่
<laughs> บ้าจริงเหรอแล้วไงต่อ อ่ะแล้วสรุป
หลังจากนั้นพออีนั่นบอกว่าดวงไม่เข้ากันนะอะไรเงี้ยอีนี่ก็หายไปเออเราก็รู้นะก็เลยก็ไปเลยีก็เลิกกันไปเลย
ก็ไปเลยหน ไปเลยโอ้ย
เงียบๆหายไปเลยกรุบ
คือเป็นเอาจริงๆนะผู้ชายญี่ปุ่นมันก็แปลกอะเนาะมันมีแปลกหลายอย่างอันนี้คือแปลกแบบคือเชื่อ
อันนี้แปลกอีกหนึ่ง
เอาแต่จริงๆไอ้พวกที่เชื่อการดูดวงนี่คือเชื่อมาก
เขาเหมือนเป็นลัทธินะมันมีนะ
เชื่อเหมือนแบบเชื่อเหมือนแบบโรคจิต
อีผู้ชายแบบนี้ก็มีนะจ๊ะ
เชื่อดวงผู้หญิงคนนี้
เออเชื่อดวง
คบแล้วไม่เฮงจ้ะ แต่ก็จะเป็นคนเป็นเรื่องดีของเรานะ
<laughs> เลิก เออเราเจอปุ๊บปั๊บเราจะได้เริ่มต้นใหม่ใช่
คือแบบต่อไม่หรอกไม่ใช่ถ้าต่อไปแล้วคบกันไปคบกันมาอยู่ดีๆแม่งวันหนึ่งอ้าวผู้หญิงคนนี้ดวงตกให้คุณเลิกกับเขาซะอย่างเงี้ยแล้วเราลูกสองลูกสามเงี้ย
เออ
บ้าเราจะทำยังไงถูกปะ
จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นถือว่าเราเป็นคน
ประสบการณ์ชีวิตเราอะนะ
เราถือว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ดีแล้วจะไม่ต้องเจอกับคนอย่างนั้นเฮ้ยมึงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปดูดวงจะไปไอ้นี่มากก็
อืม ขึ้นอยู่กับตัวเองมากกว่าพอเราแบบว่าประสบการณ์เราเยอะขึ้นแล้วเราก็จะแบบเออ
ไม่ไหวปะ
นะ
เออ แต่โอ้โหแต่ตอนนั้นก็คงแบบรู้สึกไอ้นี่เนาะแย่เนาะเหมือนแบบโอ้เชื่อหมอดูจ้า
เออมึงไม่ลองคบกูดูกันละอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาอย่างเงี้ยนะไม่หรอกแต่จริงนะคนอะไม่ว่าประเทศไหนล่ะคนนิสัยดีก็มีเยอะคนนิสัยไม่ดีก็มี
มีเยอะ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 
มันก็อยู่ที่ดวงว่าเฮ้ยเราจะเจอคนแบบไหนแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ดวงอย่างเดียวนะมันก็ต้องแบบเราก็ต้องเลือกด้วยไม่ใช่ว่า
อยู่ที่เราเลือกด้วยเออ
เออเราจะไปจับคนนั้นทีคนนี้ที
แต่
มันต้องดีนะมันไม่ดีหรอกเราต้องเลือกเราต้องเลือกต้องศึกษา
อืมแต่สำหรับเราไม่ได้แบบว่าเออ
อืม
ฉันเสียไปแต่คือเราได้ประสบการณ์มาไง
อืมว่าเฮ้ย
รู้จักใช่
ไม่อยากพูดถึงทุกอย่างเป็นประสบการณ์ทั้งนั้นแหละ
ใช่
ถูกไหมล่ะ
แล้วแต่มุมมองของเรา
ในชีวิตอ่ะอืมถูก
อืม
อ้าวยังไงแอปหาคู่ยังไง
เออก่อนที่จะไปบริษัทหาคู่
อืมอืมอืม
ก็คือเล่นแอปก่อน
แอปชื่อตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเนี่ย
YYC
ยังมีอยู่ไหม
ไม่แน่ใจว่ามีไหม
อืม YYC
น่าจะยังมีอยู่
ชื่อ YYC
แต่อีแอป
เดี๋ยวเราจะลอง search ดูว่ามันยังเหลืออยู่ไหมอืม
ใช่ใช่แต่อีแอปเนี้ยก็คือมันจะมีมันโกหกได้ไงว่าเราโสดแล้วก็จะมี
เออ ไม่แต่อย่างนั้นก็เยอะไงมันพวก Facebook พวกอะไรอย่างเงี้ยอืม
เน่ง เอาเราใส่กันอะ แต่แอปนี้ก็คือรวมผู้ชายในนั้นเราอยากหาคู่แบบว่าอายุช่วงอายุเท่าไหร่แล้วเงินรายได้ต่อปีเขาเท่าไหร่เด้งชัวร์นะ
อืมอืม แต่มันก็คือแบบว่าโกหกได้แบบอืม
โกหกได้ไอตอนนั้นเราไม่รู้ไง
อืม
แล้วอีนี่
เป็นคนซื่อใสๆ
เออ เราหาประสบการณ์เราไม่ได้
คิดว่าผู้ชายจะไม่โกหกเราคิดว่าผู้ชายจะไม่คนแบบนี้ถึงยังเหลืออยู่นะคะคิดว่าผู้ชายจะไม่โกหก
ไม่คิดว่าเราไม่โกหกเขาแล้วก็คิดว่าเขาคงไม่ทำเราใช่ไม่ตอนนี้เราต้องโกหกเขาก่อนก่อนที่กูจะโดนหลอก
เขาไม่โกหกเรา มองโลกในแง่ดีว่าเมื่อก่อนใสๆเขาเรียกว่าเป็นคนใสๆเมื่อก่อนใสๆ
ตอนนี้ก็สายศัลยกรรมกับไสยศาสตร์
ตอนนี้ก็มีหลายใส
ทำศัลยกรรมใช่ใส่หัวไปไกลๆอย่างงี้เออ
ตอนนี้ก็มีหลายใสเออเอาแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าบางทีอะเนาะไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนหรืออะไรเราก็ต้องเรียนรู้แบบคนในประเทศเขาเรียนรู้การเป็นอยู่
ใช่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 
บางทีการโกหกมันก็จะแปลกๆนะ
แล้วธรรมเนียมคนญี่ปุ่นแม่งแบบ
อืม การโกหกมันจะแปลกๆแปลกจากบ้านเรานะ
ใช่ใช่คนญี่ปุ่นแบบว่าถ้าเกิดรู้จักกันใหม่ๆเขาจะไม่พาไปหาครอบครัวไง
อืม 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 อืมอันนี้ไม่ได้ลองถูก
ใช่ก็จะมาปีสองปีแน่ใจแบบจะแต่งงานกับคนนี้แล้วถึงจะพาไปไง
อืม เออบางคนเนี่ยจริงๆแต่งแล้วยังไม่เคยไปหาครอบครัวเลย
เออ
จริงเพราะว่าโตแล้วไงเราก็คือแบบว่าอยากใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องบอกพ่อบอกแม่ก็ได้คือว่าเฮ้ยจะแต่งงานก็ไม่ต้องขอพ่อขอแม่ก็ได้เขาไม่ได้เป็นแบบประเทศที่แบบว่า
อืมอืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกพ่อแม่ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เขาเอาตัวเองเป็นใหญ่กว่าครอบครัวเขา
ใช่ ถึงว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ตามก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องบอกกันทุกครอบครัวแต่ว่า
อืมใช่
ครอบครัวที่บอกก็มีครอบครัวที่ไม่บอกก็มี
ใช่คนที่บอกก็มีคนที่ไม่บอกก็มีมันแล้วแต่แล้วแต่จริง
อืม คือเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยคนนี้เขาไม่พาเราไปหาพ่อแม่
ถ้าอืมเขาไม่รักเราเหรออะไรเงี้ย
แปลกไม่รักเราโกหกเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เพราะบางคนเขาไม่ได้สนิทกับพ่อแม่ไง เป็นครอบครัวนั่นแหละแต่ว่าไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่องไง
ใช่
เออนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวไงเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวก็เลยเออแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับไม่ดีนะเพราะบางที
แล้วแต่มุมมอง
อ้าวถ้าเราไปเจอพ่อแม่สามีที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปเจอถูกปะ มันก็เหมือนแบบว่า
อืม
เออมันก็ดีกับเราทั้งสองฝ่ายคือเราไม่ต้องมาไปนั่งแบบ
ปันนาปิจำปัน
เออไปเกรงหรือไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
บางทีเราก็ไม่ได้เจอพ่อแม่สามีดีไงอืม
ไม่ต้องทำตัวให้เข้ากับพ่อแม่ก็ได้แค่เข้ากับแฟนเราก็พอ
อืม
แค่เขารักเราครอบครัวเขาไม่ต้องเกี่ยวก็ได้
ถูก
อืม
ถ้าครอบครัวเขาเกลียดเราก็ช่างของเขาไป
มันดีตรงนี้ มันดีตรงนี้กับผู้ชายญี่ปุ่น
เออเพราะว่าเราส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่
แต่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ก็อาจจะแบบอึดอัดหน่อยบางคนก็มีแต่แบบส่วนใหญ่เขาจะแยกมาสร้างครอบครัวต่างหากก็คือเออแยกมา
ใช่ บางที บางทีไปอยู่กับพ่อแม่สามีญี่ปุ่นมันก็โรคจิตบางทีก็แกล้งลูกสะใภ้ก็มี
อืม โอ้เยอะแยะ
บางคนรักก็มีเอาพูดถึงแล้วแต่ครอบครัวนะ
โอ้เยอะแยะจ้าเยอะแยะ เออ
รักก็มีแต่ส่วนน้อยมาก
เออเออ
ส่วนมากจะแกล้งเพราะเขาแบบยังมองต่างชาติว่าเป็นต่างชาติ
อืมอืม ใช่
เขายังไม่ได้เปิดรับทุกครอบครัวแต่สมัยนี้ก็คือยังเปิดรับมากกว่าสมัยก่อนแล้วนะ
เออถูก เออเขาก็แบบ บางทีเขาไม่ได้เหมือนไม่รับนะเขาเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกอ่ะเอ้ยฉันจะทำตัวกับคนอย่างนี้ยังไงดีเพราะภาษาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เขาก็เหมือนแบบว่าเกรงใจอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
อาหารจานสุดท้ายนะคะ ก็เป็นข้าวที่เขาหุงกับหม้อนี้โดยเฉพาะเลย กินคู่กับปลาที่ราดด้วยซอสมิโซะนะคะ
นี่ของหวานเป็นเจลลี่ แล้วตรงนี้นะเขาบอกว่าบีบแล้วกินน้ำมันได้ด้วยนะจ๊ะนี่
อ๋อ ก็ให้กินส่วนน้ำผึ้งก่อนแล้วค่อยกินเพียวๆใช่
อะไรอ งั้นค่ะกินน้ำผึ้งก่อน
แล้วสุดท้ายก็คือบีบน้ำมัน
แล้วน้ำผึ้งฉันอยู่ตรงเนี้ย น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งฉันโดนหัวฉันไปหมดแล้ว
น้ำผึ้งฉันอยู่น้ำผึ้งฉันอยู่ตรงขอบถ้วยตรงนี้หมดแล้วนะจ๊ะ เอาไม่เห็นอีกอ่ะ อ่ะกินก่อนอร่อยไหม
อร่อย
อืม
มันสดชื่นอ่ะ
นะ คิดเงินออกมาแล้วนะคะ
แต่แดง
ราคาความเสียหายแต่แดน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 แด
ก็คือมีกินอะไรบ้างอ่ะ
น อันนี้คือราคาคอสกับราคาไวน์หนึ่งขวดที่เรา กินไป
อืมราคาห้องด้วยเนาะ ที่เราจองห้องก็คือแพงแพงแพงสุดก็คือ
ก็คือรวมกับราคาห้องคือถ้ามากันสองคนแล้วไม่จ่ายราคานี้คือไม่สามารถอยู่ในห้อง private ได้ก็คือต้องไปนั่งกินรวมกับคนอื่น
อืม
ซึ่ง เราก็อยากจะเมาท์มอยเสียงดังๆเราก็คือจะต้องยอมจ่าย
อืม
แพงนิดนึง <laughs> เพื่อที่จะมานั่ง
รีวิวให้ทุกคนได้ดู
รีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าการกิน เต้าหู้ที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยมันกินยังไง
ใช่ก็คือร้านนี้ก็คือดังเลยนะ
เอาเป็นว่าเป็นร้านเต้าหู้ที่แพงที่สุดเนาะ
ใช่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 
เออ แล้วก็อร่อยที่สุดก็ว่าได้
แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ
เออคุ้มเพราะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะนะ
บรรยากาศกับอันนี้เนาะบรรยากาศ
ใช้การบริการแล้วก็บรรยากาศก็คือแบบว่า
การบริการเราก็มาซื้อแบบการบริการแล้วก็บรรยากาศ
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม EP นี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ